มาครับเดี๋ยวเรามาดูการถอดชุดสีด้านหน้ากันนะครับตัวนี้ว่าถอดกันยังไงนะครับหลายคนอยากจะถอดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเอาคันนี้นะครับเป็นต้นแบบว่าถอดยังไงกันบ้างเรามาดูฝั่งนี้ก่อน นะครับฝั่งนี้เขาก็จะมีน็อตหนึ่งตัวตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นหมุด นะครับแล้วก็จุดที่3ตัวนี้เป็นหมุด นะครับแล้วก็มาดูจุดนี้ต่อ ตรงนี้เป็นน็อตนะครับตรงนี้เป็นน็อต แล้วก็ ใต้นี้นะครับใต้นี้ก็จะมีอยู่หนึ่งตัวตรงนี้นะครับตัวนี้ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา นะครับซ้ายแล้วก็ขวา ซึ่ง ตัวครอบเนี่ยเขาจะครอบลักษณะแบบนี้นะครับตัวครอบ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นะฮะแล้วก็จะมีน็อตตัวนี้ยึดอยู่ แล้วก็น็อตตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ มาฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ฝั่งนี้เรามาดูครับตัวนี้ก็จะมีหมุดหนึ่งตัว หมุดตัวที่สองนะครับแล้วก็ มีหมุดตัวนี้ตัวที่สาม แล้วก็มีน็อต ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับหมุดตัวนี้หมุดนะครับฝั่งนี้ก็มีหมุดเช่นเดียวกัน นะฮะหมุดอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการ ปลดตรงนี้ออกหมดแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะดึงออกได้เลยนะครับดึงง่ายๆครับ อย่างเงี้ยครับ ดึงออกง่ายๆเลยครับ ผมว่าง่ายกว่า ฟอร์ซ่าเยอะเนี่ยครับพอดึงออกมาแล้วเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งรื้อง่ายกว่าฟอร์ซ่าเยอะนะฮะถอดง่ายกว่านะครับสำหรับเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ กำลังอยากจะรื้อ เรื่องของชุดสีของเจ้า ADV 350 ครับก็ประมาณนี้นะครับโอเค เรียบร้อยตัวนี้ลูกค้ามาทำชิวไฟฟ้านะครับทำเสร็จไปแล้วโอเค